นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แป๊บนึง รีวิวซองใหม่ ปืนใหม่ ปืนใหม่ เน็ต ผมก็ยังใช้ โอ้ แหลก แหลก แต่เท่าที่ผมรู้ ก็คือตอนนี้อัพเป็นเลเวล 3 มันจะรัว เดี๋ยวเราจะมาเทสระยะกันนะทุกคน ระยะใกล้ นัดละ 80 กับ 60 ระยะไกล นัดละ 60 ไม่ 60 ปรับระยะ ระยะถือว่าใช้ได้ ไกลเลยล่ะ ไกลก็ยิ่งเบา ปืนนี้เล่นได้ทั้งใกล้ทั้งไกล ทดสอบเจาะไอวอลกัน 1 4 6 8 โอ้โห แหลกแล้วทุกคน โทรศัพท์แหลก ทดสอบ ต่อไป สอง บวกสอง ก็คือต้นทางก็ตาย สูงสุด 63, ระยะใกล้ สูงสุด 63, ระยะ สี่ หมวก แลกกัน สูงสุด 55 ระยะใกล้ สูงสุด 60 ประมาณนี้ รูดแป๊บๆ ตาย ประมาณนี้